เองเจ้าค่ะ
อ๋อนี่จิมเหรอเนี่ย
ใช่เจ้าค่ะ
อ่ะแล้วคุณนายอยู่ไหน
โอ้ยคุณนายไปข้างหลังเดี๋ยวมาเจ้าค่ะ
ริษยาน้อง พี่ทำงานทำการมาเหนื่อยๆนะ
มาแล้วค่ะคุณพี่
กลับไปเห็นหน้าลูกหน้าเมียพี่ก็หายเหนื่อยแล้วก็ชื่นใจ
คุณพี่คะ คิดถึงคิดถึงคิดถึงจังเลยค่ะคุณพี่คะ
นี่ ริษยา ตอนนี้นะภายในเมืองหลวงเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้น
เกิดเรื่องอะไรคะ
แต่ทีนี้นะพี่อยากให้เธอรู้ไว้ วันนี้นะมีแขกพิเศษมาบ้านเราแต่พี่เชื่อได้เลยว่าแขกพิเศษคนนี้
อ้าว
เธอต้องรู้จักเป็นอย่างดีเธอรู้ไหมเป็นใคร
ใครล่ะคะคุณพี่
ทางด้านขวามือเธอนู่นลองดูสิ
อ้า
เออ
ว
เออ
นึกว่าใคร
ริษยา
คุณหญิงพิกุลเพื่อนรักเพื่อนเกลอเอามายืนอะไรตรงนี้ตรงนี้นะที่คนใช้สำหรับคุณหญิงคุณนายโน้นค่ะโซฟาด้านบนเชิญค่ะคุณคุณเชิญเลยนะคะพี่กุลตายแล้วนึกว่าใครนี่เป็นไงมาไงนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเออ
ริษยา ริษยาน้อง ริษยา ริษยา โอ้โห ฟังพี่บังสิ พี่ยังพูดไม่หมดเลย
อะไรคุณพี่
ที่คุณหญิงพิกุลเข้ามาบ้านเรานะเขาหนีร้อนหวังมาพึ่งเย็นเพราะในเวลาเนี้ย สามีของเขาขุนไกรได้กลับกลายเป็นคนขายชาติขายแผ่นดินไปแล้ว
ฮะ เป็นกบฏ
เป็นคำสั่งพระองค์ท่านชัยนารายณ์ มีคำสั่งในประเทศครอบครัวของขุนไกรให้ออกจากแผ่นดินกรุงศรีอยุธยาไป พี่เห็นว่าเป็นเพื่อนรักเพื่อนเก่าของเธอพี่เลยสงสารเขาพาเขามาอยู่บ้านเราสักพักหนึ่งแต่ถ้าหากว่าเจ้ากล้าลูกชายเขากลับมาเขาก็จะไปจากบ้านเราเพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของเธอพี่ฝากด้วยได้ไหมฮะ
ก็ได้ค่ะคุณพี่แล้วทำไมไม่บอกให้เร็วกว่านี้
นะ นะ
ไม่ไปพักเถอะค่ะคุณพี่เดี๋ยวทางนี้อีฉันจัดการเอง
ไม่เป็นไรนะ เออ ถ้าอย่างนั้นแล้ว
โอ้ย
พี่กุลน้อง เดี๋ยวพี่ขอไปอาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนเครื่องแต่งเนื้อแต่งตัวสมัยและเย็นนี้เราเขาเราทานข้าวเย็นด้วยกันนะ
ฮะ
ริษยาพี่ฝากด้วยนะ
ทาน ทานข้าวเลยเหรอคะ
เออ
เออร่วมโต๊ะ
ดูแลด้วยนะ
ร่วมวงอาหารเลยเหรอคะคุณพี่ คุณหญิงโอ้ย ไม่ใช่คุณหญิงสิ พี่กุล <laughs> ตายแล้วไม่เจอกันตั้งนานดูสิมาเจอกันคราวนี้ ผัวเป็นกบฏเลยเหรอ อุ้ยตายแล้วประทานโทษนะโซฟาอันเนี้ยเพิ่งนำเข้ามาจากต่างประเทศราคาหลายแสนเลยล่ะมันเอาไว้ต้อนรับระดับพวกคุณหญิงคุณนายที่เข้ามาที่บ้านนะนะสำหรับเอ่อพี่กุลแล้วฉันว่าเชิญด้านล่างที่คนใช้ดีกว่า ตายแล้วดูสิ ถือว่าเราสองคน ยเคยเป็นเพื่อนรักเพื่อนเกิดกันมาก่อนนะจะมาพึ่งจะมาอาศัยกันเนี่ยไอ้ฉันเองเนี่ยก็ไม่ได้ใจไม้ไส้ระกรรมอะไรหรอกนะแต่พี่กุลก็ต้องเข้าใจหัวอกฉันด้วยเธอครอบครัวของเธอนั้นเป็นกบฏแผ่นดินเชียวนะ แล้วถ้าหากว่า ทางการเขารู้เนี่ย ว่าบ้านฉัน ให้เธอมาพักอาศัยตายแล้วอย่างนี้ฉันก็ต้องได้รับความเดือดร้อนไปด้วยเธอเข้าใจฉันใช่ไหม
คุณหญิงเจ้าค่ะ อีฉันเข้าใจดี ว่าอีฉันอาจจะทำให้คุณหญิงเดือดร้อน แต่อีฉันอยากจะขอความเห็นใจสักหน่อยเจ้าค่ะ อีฉันพิกุลไม่มีที่พึ่งแล้ว อีฉัน อยากจะขอเวลาหน่อย มาขออาศัยแค่รอให้เจ้ากล้าลูกชายของอีฉันกลับมา แล้วอีฉันจะรีบไปจากบ้านคุณหญิงเลยเจ้าค่ะ
โอ๊ย ตายแล้วพี่กุล พูดง่ายแต่ฟังยากค่ะนี่จะบอกอะไรให้นะไม่ต้องร้องห่มร้องไห้บีบน้ำตาหรอกฉันไม่ชอบละครดราม่า ก็รู้อยู่ว่าถ้าหากว่าเธอยังอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วฉันจะต้องได้รับความเดือดร้อนผัวฉันก็ต้องเดือดร้อนไปด้วย ถ้าอยากจะรอลูกชายแล้วเราก็ ฉันมีวิธีให้ เจมส์
เจ้าค่ะ
ไปเตรียมของมาลูก
ได้เจ้าค่ะ
นี่ ฉันน่ะไม่ใช่คนใจร้ายอะไรหรอกนะนี่ถ้าไม่เห็นว่าเป็นเพื่อนกันมาก่อนเนี่ยฉันไล่ไปแล้วนะ ไม่พูดดีขนาดนี้หรอกนะพี่กุลจะบอกให้ ดีมาก อ่ะ ถ้าหากว่าอยากจะรอลูกชายกลับมาแล้วหรอก็ ก็รอได้ แต่เน่ ตลา ออกไปขอทานนั่นไป
คุณหญิง คุณหญิงเจ้าค่ะ คุณหญิง
สร้างความเสียใจกับพิกุล
ไปไหนฉันด้วยเจ้าค่ะ คุณหญิง
เป็นเพื่อนที่รักกันมากพอเห็นตกต่ำก็เสือกใจไล่ส่ง มีแค่เพียงกระดา ให้พกติดตัวไปขอทาน
สิ้น เสียง ของ คุณหญิง ริษยา คุณหญิง หยาดน้ำตา รินไหล เอ่ยให้ขอทาน คงเป็นเวรกรรม เราทำไว้ ไล่ ตามทัน บาปปางใด ไหน บันดาล เอ่ย เจ้า พี่กุล คุณไกล
อนิจจาน่าสงสารชีวิตของเจ้าพิกุล หลังจากผัวรักคุณไกลไปอยู่พื้นแผ่นดินตองอู ลูกชายเจ้ากล้าก็อยู่ไกล
เจ้ากล้า ไม่ว่าแม่พี่กุลคนนี้ จะต้องลำบากแค่ไหน แต่แม่จะอดทนรอ รอวันที่ลูกชายของแม่กลับมา